เกาะที่น่าสังเวชแห่งนี้มีอาหารเพียงชนิดเดียว ปลาซาดีน ผู้คนคิดค้นวิธีการกินมันขึ้นมาหลายร้อยวิธีแล้ว ย่าง ทอด ต้ม อบแห้ง ทำขนม ทำให้เค็ม ยังคงรู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรง แต่ตอนนี้เด็กชายคนนี้ต้องการเปลี่ยนสถานการณ์ที่น่าสังเวชนี้ เขาต้องการศึกษาเครื่องจักรมหัศจรรย์ เปลี่ยนทั้งหมดนั้นเป็นอาหาร นี่ไม่ใช่เรื่องตลก พระเอกเริ่มทำการทดลองอย่างรวดเร็ว วาดภาพวาด ลองใช้ปฏิกิริยา เสียบปลั๊กไฟ เทน้ำลง เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้าย คือการสั่งอาหาร แฮมเบอร์เกอร์เริ่มปรากฏขึ้น โอเค เขายังทำไม่ได้สำเร็จ แต่พระเอกไม่ยอมแพ้ ค้นหาสาเหตุอย่างรวดเร็ว พลังงานไม่เพียงพอ การทดสอบครั้งที่สองเมื่อทุกคนเข้าร่วมพิธีเปิดสวนสนุก พระเอกก็ไปที่โรงงานผลิตเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เสียบไฟเข้าเครื่อง แต่ครั้งนี้มันล้มเหลวมากยิ่งขึ้น เครื่องระเบิดทันที และผลกระทบทำให้เมืองเสียหาย จากนั้นบินตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่เมื่อพระเอกคิดว่าเขาล้มเหลวอีกครั้ง ทันใดนั้นมีบางอย่างตกลงมาจากท้องฟ้า พระเอกเข้ามาดูใกล้ๆ คือชีส มันคืออะไร พระเอกหันไปมองอย่างว่างเปล่า ในเวลาเดียวกัน ทุกคนในเมืองก็บุนงง เมฆสีรุ้งขนาดใหญ่สุดยอดกำลังลอยเข้ามาในเมือง นอกจากนี้ยังมีจุดสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนที่ตกลงมาจากท้องฟ้า แฮมเบอร์เกอร์ ชีส เขาประสบความสำเร็จแล้ว ไม่เพียงแค่นั้น เครื่องก็ปรับระดับขึ้นด้วย กลายเป็นเมฆแห่งการทำอาหาร ทุกคนตกตะลึงกับอาหารเลิศรสที่ตกลงมาจากท้องฟ้า กัดกินได้จริง พวกเขาไม่เคยทานอาหารที่ดีขนาดนี้มาก่อน ทุกคนขอร้องนักแสดงนำชายทำอาหารอร่อยๆให้อีก นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้คนยกย่องสิ่งประดิษฐ์ของเขา รวมถึงสาวนักพยากรณ์อากาศที่เขาชอบ แน่นอนว่านักแสดงนำชายไม่สามารถปฏิเสธได้ เวลานี้ ในที่สุดวันอันเลวร้ายของเมืองก็สิ้นสุดลง ในตอนเช้า เบคอน และไข่เจียวจะลดลงในเวลาเดียวกัน บางพื้นที่ก็มีน้ำส้มคั้น ตอนเที่ยง ท้องฟ้าเทต้นขาไก่ เอื้อมมือไปจับชิ้นใหญ่ นอกจากนี้ยังมีของคาวหวานหลังกินข้าว ขนมสายรุ้งจากก้อนเมฆบินลงมา พ่นตรงเข้าปาก ไอศกรีมครอบคลุมทั้งเมือง เปลี่ยนถนนให้กลายเป็นถ้วยสามสีขนาดยักษ์ ทุกวันก็มีอาหารเยอะมากๆเลย หลังจากเวลานี้ พระเอกยังกลายเป็นฮีโร่ของเมือง จากคนที่โดนทุกคนเกลียดชัง กลายเป็นคนที่ทุกคนชื่นชม แม้แต่นายกเทศมนตรีก็ต้องการให้เขาร่วมมือด้วย ต้องการร่วมกับเขาเพื่อเปลี่ยนเมืองให้กลายเป็นแหล่งอาหาร แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่พอใจที่ความสำเร็จของพระเอก คือคุณพ่อของเขา ยังไม่สนับสนุนเขา วันนั้นพระเอกพาพ่อไปกินข้าวร้านหนึ่ง ทันใดนั้นสเต็กชิ้นใหญ่มากก็หล่นลงมาจากท้องฟ้า ดูขนาดผิดปกติ คุณพ่อก็กังวลเล็กน้อย คำขอพระเอกปิดเครื่อง แต่พระเอกที่กำลังประสบความสำเร็จ ก็เลยไม่ยอม พ่อและลูกเลิกกันอย่างไม่มีความสุข แต่บนถนนที่พระเอกกลับบ้าน ฮอทดอกตัวใหญ่มากตกลงมาจากท้องฟ้า ทำให้พระเอกตื่นจากความโกรธเมื่อมาถึงจุดนี้เขาค้นพบสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัว อาหารเยอะมากเกินไปทำให้เมืองวุ่นวายพระเอกนำฮอทดอกไปที่ห้องแลบเพื่อตรวจสอบ พบว่าโมเลกุลของอาหารไม่เสถียร การแสดงความเป็นอันตรายจะเปลี่ยนเป็นคำเตือนสีเหลืองด้วยเช่นกันเมื่อพระเอกกำลังลังเลจู่ๆก็มีเสียงเรียกชื่อของเขาเป็นนายกเทศมนตรีเพียงไม่กี่เดือนสั้นๆ เขากลายเป็นแบบนี้พระเอกกล่าวถึงความสงสัยของเขาแต่นายกเทศมนตรีไม่สนใจการคัดค้านของประชาชนก็ไม่มีประโยชน์นะพรุ่งนี้เป็นพิธีเปิดเทศกาลการทำอาหารแล้ว คุณจะได้รับการยอมรับจากทุกคนในทางตรงกันข้ามถ้าตอนนี้ปิดเครื่อง คุณจะกลายเป็นคนบาปของคนทางเมืองในอนาคตจะไม่มีใครชอบคุณอีกต่อไปคุณเลือกเองเลือกเองในที่สุดพระเอกก็หลงเชื่อเขากดปุ่มเมฆบนท้องฟ้าได้รับคำขออีกครั้งมีบางอย่างที่พระเอกไม่เห็นตอนนี้เครื่องบ้าไปหน่อยในวันถัดไปจะมีการเปิดเทศกาลอาหารเมื่อนักท่องเที่ยวทั้งหมดมารวมตัวกันที่จัตุรัสในที่สุดอันตรายก็ตามมา กลางอากาศมวลสปาเกตตี้จำนวนนับไม่ถ้วนกลายเป็นพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์ เริ่มกวาดไปทางเมืองลูกชิ้นตกลงพื้นเหมือนอุกกาบาตสปาเกตตี้บินฝังทุกคนแต่ผู้ที่ก่อให้เกิดทั้งหมดคือเครื่องให้อาหารแต่ตอนนี้มันกลายพันธุ์อย่างรุนแรงพระเอกรีบไปที่ห้องทำงานของเขาในที่สุดเขาก็ตัดสินใจบังคับปิดแต่นายกเทศมนตรีไม่เห็นด้วยนายกเทศมนตรีคว้าหัวไชเท้าอย่างแรงใส่พระเอกพระเอกรีบหลบทันที กดปุ่มแต่มันไม่ทันเวลาก่อนที่จะถ่ายทอดคำสั่งได้หัวไชเท้าทำลายหนังสติ๊ก คราวนี้ตายไปแล้วพระเอกไม่สามารถควบคุมเครื่องกำเนิดอาหารจากพื้นดินได้อีกต่อไปแต่ตอนนี้นักพยากรณ์อากาศได้ตรวจสอบข่าวที่น่ากลัวกว่านั้น พายุปาเกตตี้นี้เป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยหลังจากนั้นไม่นานพายุนี้จะพัดถล่มนิวยอร์ก ปารีสไปยังประเทศจีน4 ชั่วโมงต่อมาซีกโลกเหนือทั้งหมดจะกลายเป็นโต๊ะอาหารขนาดยักษ์น่าเสียดายที่ไม่มีใครได้รับพรให้กิน คำพูดของเธอบังเกิดปล่อยอย่างรวดเร็วเมฆมืดขนาดใหญ่เข้ามาใกล้เมือง อาหารทั้งหมดกลายเป็นอาวุธร้ายแรง เชอรี่กลายเป็นระเบิดโดนัทครอบคลุมทางโรงเรียน ในช่วงฉุกเฉินในที่สุดพระเอกก็คิดได้วิธีการหากคุณไม่สามารถควบคุมได้จากพื้นดินมาสร้างรถบินกันเถอะ ไปสวรรค์ปิดเครื่องทำอาหารพูดว่าทำสร้างรถบินได้สำเร็จพระเอกกับกบยากรอากาศช่างภาพและมีทารกเด็กตัวใหญ่ตามมาหมวดปิดเครื่องจักรไปอย่างเป็นทางการ ภายใต้สายตาที่มองไปข้างหน้าของพ่อแต่การเดินทางครั้งนี้อันตรายกว่าที่พวกเขาคิดบินได้ครึ่งทาง นักพยากรณ์อากาศพบว่ามีบางอย่างผิดปกติรอบๆเครื่องถูกรายล้อมไปด้วยอาหารเหมือนดาวเคราะห์สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ดาวเคราะห์อัจฉริยะปรากฏขึ้นรอบๆพวกเขาด้วยซ้ำทีมเพิ่งเข้าใกล้เครื่อง ก็โดนพิซซ่าชิ้นใหญ่ไล่ไป เช่นเดียวกับขีปนาวุธด้วยความตื่นตระหนกพระเอกสูญเสียคำสั่งให้หยุดระหว่างทางเขตได้แค่โทรหาพ่อโปรดเปิดคอมพิวเตอร์ของเขาส่งเอกสารผ่านทางอีเมลไปยังโทรศัพท์ของคุณเวลาเร่งด่วน พ่อก็แค่โอเค เขาพยายามเข้าห้องน้ำนั่งลงสุดท้ายไปที่ห้องแลบแต่เมื่อเปิดออก คุณพ่องงเลยพ่อไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไร ของไฮเทคแบบนี้ เพียงแค่ต้องโทรหาพระเอกแต่ตอนนี้พวกเขาได้เข้ามาในดาวเคราะห์แล้วกลุ่มพระเอกจุดคบเพลิงข้ามภูเขาของน้ำมันปรุงอาหารอย่างระมัดระวังประมาทเพียงเล็กน้อยก็จะตกลงไปในน้ำมันที่ร้อนและละลายพระเอกทั้งต้องเต้น ทั้งให้คำแนะนำโดยละเอียดสำหรับพ่อ ค้นหาเมาส์คอมพิวเตอร์ลากเมาส์แล้วลากอีกครั้ง ค้นหาขั้นตอนที่จะส่งปอทันใดนั้นฝ่ายพ่อก็เงียบเลยปรากฏว่าอาหารที่ถูกทิ้งของเมืองก็ถูกทำลายอาหารได้กลืนไปทั่วเมืองอย่างสมบูรณ์แต่พ่อก็ไม่โชคดีที่หนีไปได้ภัยพิบัติไม่ได้เกิดขึ้นเพียงกับคนเดียวฝ่ายพระเอกยังพบกับความรำคาญที่น่ากลัวพวกเขาหันศีรษะตะลึงในถ้ำแขวนเยอะมากไก่ย่างยักษ์กลุ่มพระเอกเดินหนีไปเลยแต่มันไม่ได้ทันเวลายังไม่ถึงปากถ้ำไก่ย่างก็ล้อมรอบพวกเขาแล้ว เด็กตัวใหญ่ไม่ทราบถึงอันตรายยังยั่วไก่ย่าง ควรทำอย่างไรดีในจุดนี้พระเอกได้รับข้อความพ่อคลานออกมาจากอาหารได้แล้วส่งลำดับการบล็อกให้เขาในที่สุดพระเอกก็รู้สึกอุ่นใจแต่เขาก็ยังไม่ได้มีความสุขไก่ย่างกลืนโทรศัพท์ของเขาแล้วยังยั่วพระเอกทันใดนั้นไก่ก็หันไปข้างๆมันล้มลงกับพื้นเริ่มดิ้นรนไม่หยุดทำให้กลุ่มไก่หันไปมองปรากฏว่าเด็กตัวโตได้เข้ายึดร่างของไก่ย่างน้องมีความยืดหยุ่นอย่างมากพากลุ่มพระเอกออกจากการล้อมอย่างรวดเร็ว เด็กตัวใหญ่ให้โทรศัพท์กับพระเอกสั่งสอนเขา ต้องป้องกันอุบัติเหตุเกี่ยวกับอาหารนี้แน่นอนตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วอุบัติเหตุเกี่ยวกับอาหารกำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกโดนัทยักษ์ถูกนิวยอร์ก เทฝนชาแดงลงในอังกฤษบนกำแพงเมืองจีนจู่ๆเค้กแห่งโชคก็ถูกทุบลงกระดาษด้านในถูกเขียนว่าทุกคนกำลังจะถูกข้าวโพดยักษ์บดจากนั้นข้าวโพดก็ปรากฏขึ้นจริงมีเพียงความหวังในทันที คือพระเอกสามารถทำลายเครื่องกำเนิดอาหารบนท้องฟ้าได้พระเอกและนักพยากรณ์อากาศรีบเข้ามาแต่ข้างหน้าเป็นประตูรั้ว ในถ้ำที่นำไปสู่เครื่องจักรเต็มไปด้วยหนามถั่วลิสงนักพยากรณ์อากาศมีอาการแพ้ถั่วลิสง เพื่อปกป้องผู้หญิงที่เขารักพระเอกผูกเชือกชะเอมบอกนักพยากรณ์อากาศดึงเขาพระเอกเริ่มเข้ามาอย่างช้าๆในขณะนี้พื้นก็สั่นสะเทือนนักพยากรณ์อากาศยืนไม่ได้ทันใดนั้นเชือกก็ร่วงลง โชคดีที่เธอตะครุบตัวได้ทัน มันไม่ได้ทำให้พระเอกถูกแทงตาย แต่นักพยากรณ์อากาศถูกหนามถั่วแทง โรคภูมิแพ้ทำให้มือของเธอบวมอย่างรวดเร็ว พระเอกค้นพบบางอย่างผิดปกติ บอกให้เด็กตัวโตรีบนำนักพยากรณ์อากาศกลับไปรักษา มิฉะนั้นนักพยากรณ์อากาศจะเสียชีวิต เพื่อความปลอดภัยของผู้หญิงที่เขารัก พระเอกก็กัดเชือกชะเอม แล้วล้มลง เขาตัดสินใจที่จะชดเชยความผิดพลาดของตัวเองคนเดียว โชคดีที่พระเอกลงจอดอย่างปลอดภัย ที่นี่ ในที่สุดเขาก็เห็นขาลำตัวของเครื่องอาหาร มันกลายพันธุ์อย่างรุนแรง เหมือนสัตว์ประหลาดที่มีความรู้สึก พระเอกเตะข้าวโพดอย่างไม่ใส่ใจ เครื่องตอบสนองอย่างรวดเร็ว ใช้เครื่องสแกนข้าวโพดเพื่อตรวจสอบ โชคดีที่พระเอกหลบหนีได้ทันท่วงที มีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้นที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เครื่องเฝ้าระวังแบบนี้ ผมควรเข้าใกล้มันอย่างไร พระเอกที่เฉลียวฉลาดใช้กุ้งเป็นเหยื่อ ใช้ลูกอมชะเอมเป็นเชือก ผูกติดกับโดนัท เข้าใจโอกาสที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่เครื่องจะถ่ายอาหารออกมา ใช้กำลังในการกระโดด ผูกเครื่องอย่างแน่นๆ ในที่สุดพระเอกก็มีโอกาสเสียบโทรศัพท์เข้ามา แต่ที่ถูกค้นพบ พ่อส่งไฟล์ผิด ไร้ประโยชน์แล้วหรอ ไม่ได้ พระเอกมองไปที่รองเท้าของเขา นี่คือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของคุณ รองเท้าพ่นสี เขาใช้มันเพื่อปิดกั้นประตูของเครื่อง เครื่องทำงานหนักเกินไป ในที่สุดก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ พายุอาหารนี้ ยุติอย่างเป็นทางการ หมวดพระเอกกลับเข้าเมือง พ่อรีบไปหา แต่เห็นเพียงใบหน้าที่น่าสมเพชของนักพยากรณ์อากาศ แต่ในเวลาทุกคนก็หมดหวัง มีเงาปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เป็นพระเอก ขอบคุณหนู นกที่เขาคิดค้น ช่วยเขารอดพ้นความตายได้เลย ดูลูกชายนึกว่าเสียชีวิตแล้วกลับมาได้ พ่อตื่นเต้นมาก แต่อ้าปากยังพูดอะไรไม่ออก ในที่สุดนักพยากรณ์อากาศก็มองไม่ได้แล้ว เธอถอดเครื่องแปลจิตใจของลิง ใส่ให้พ่อ ในเวลานี้ ชายคนนั้นมักจะเงียบ ในที่สุดก็บอกความในใจได้ พ่อเคยไม่เข้าใจลูกชาย แค่หวังว่าคุณจะสามารถปักหลักได้ แต่จนกระทั่งพ่อเข้าไปในห้องทดลอง พ่อเพิ่งรู้จักลูกชายของเขา เป็นเจ้าของสิ่งล้ำค่ามากมาย ความสามารถและจินตนาการ เป็นสิ่งที่ไม่มีเงินสามารถแลกเปลี่ยนได้ แต่ยังมีสิ่งหนึ่ง มีค่ามากกว่าสิ่งใด ๆ นั่นคือความเข้าใจและความรัก